ดวงประจำวันเกิดของวันนี้จะเป็นอย่างไรคนที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้วันอาทิตย์นะจะได้ทำสิ่งที่ จะต้องทำที่มันคาราคาซังให้มันจบไปดังนั้นใครจะเคลียร์งาน ใครจะเคลียร์หัวใจ ใครจะต้องทำสิ่งที่เป็นสิ่งที่เรายังไงต้องทำอยู่แล้วอ่ะ บางคนบอกวันนี้เป็นวันที่ ต้องบอกลาต้องจากลาหรือวันนี้เป็นวันที่ จะต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วไปเคลียร์สิ่งเก่าให้มันจบวันนี้แหละจะเป็นวันที่คนเกิดวันอาทิตย์นะได้ทำสิ่งที่ค้างคาใจให้จบสิ้นไปไม่ว่าเรื่องของหนี้สินการเงิน เรื่องของสิ่งที่อยากจะบอกกับใครให้บอกในวันนี้วันนี้แหละจะเป็นวันที่เราได้ ทิ้งนะว่าได้เริ่มต้นชีวิตใหม่โดยการไปเคลียร์ของเก่าให้จบให้สิ้นวันนี้อาจารย์ถือว่าเป็นฤกษ์ดีสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะดังนั้นจะทำอะไรที่เป็นสิ่งที่มันคาราคาซังเนี่ยจงทำให้จบในวันนี้ต่อมาคนเกิดในวันจันทร์ วันจันทร์ดูเหมือนต้องทำหน้าที่ เสียสละมากคนเกิดวันจันทร์วันนี้นะเสียสละสุดๆเลย สิ่งที่ไม่พอใจเก็บไว้สิ่งที่ไม่ชอบใจเก็บไว้สิ่งที่รู้สึกว่าเป็นการฝืนใจและไม่ถนัดเก็บไว้เพราะอะไรคนเกิดวันจันทร์ในวันนี้นะมันมีภารกิจมีหน้าที่บางประการนะที่มันจะต้องทำตามหน้าที่อย่างคนเกิดวันอาทิตย์น่ะมันต้องทำเพราะมันคาราคาซังส่วนคนเกิดวันจันทร์น่ะจะต้องทำเพราะมันเป็นหน้าที่มันเป็นความเด็ดเดี่ยวของเราที่จะต้องลงมือทำและต้องทำให้ดีที่สุดมันจึงจะสมศักดิ์ศรีมันจึงจะสมกับสิ่งที่มันเป็นภารกิจหรือเป็นผลงานของเราจริงๆดังนั้นไม่ว่าต้องทำต้องฝากผลงานเอาไว้นะขอให้ทำให้เต็มที่เช่นเดียวกันคนเกิดวันจันทร์นั้นน่ะ ให้สงบปากสงบคำอะไรที่รู้สึกว่ามันจะเป็นสิ่งที่ไม่ชอบอกชอบใจเราก็ไม่ทำเราก็สงบปากสงบคำไม่ว่าจะเรื่องของการเงิน อาจารย์จะบอกให้คนเกิดวันจันทร์วันนี้ถ้าสมมติจะเสียเปรียบเขาหน่อยหนึ่งนะให้ยอมได้ ถ้าเกิดคนที่พูดแล้วรู้สึกไม่ดียอมสักนิดหนึ่งแล้วมันจะเกิดผลดีในอนาคตอย่างคิดไม่ถึงคนเกิดในวันอังคาร วันนี้วันอังคารอาจจะมองเรื่องของการที่อาจจะ มีการคาดหวังในเรื่องของความรักได้ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคาดหวังว่าใครจะมา support เราเนี่ยไม่ค่อยมีนะตัวคนเดียวนะ แต่โชคดีเรื่องการเงินไงเพราะการเงินเนี่ย มันได้แบบฟลุกเสี่ยงโชคได้ได้เงินก้อนหนึ่งแบบ เหมือนกับฟลุกๆอ่ะเหมือนกับว่ากระทันหันนะแล้วก็ถึงจะเป็นเงินที่ก้อนไม่ใหญ่แต่มากเพียงพอที่จะดำรงชีพไปได้พักหนึ่งเลยแหละคนเกิดวันอังคารในวันนี้อย่าปฏิเสธเงินน้อยๆเงินนิดเงินหน่อยก็ต้องเอา ความรักพักไว้ก่อนแล้วก็ให้มุ่งเน้นเรื่องของอาชีพการงานการเงินเป็นหลักคนเกิดในวันพุธ จะต้องพูดเยอะ จะต้อง เขาเรียกว่าปะทะคารม วันพุธวันนี้นี่ อาจจะมีความรู้สึกเก็บกดอาจจะมีความรู้สึก ระแวงหรืออาจจะมีความรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วจะ เรียกระเบิดอารมณ์ จะทำตามที่ใจต้องการจริงๆอาจารย์ก็ขอให้เบาๆเพลาๆไว้เพราะว่าดูเหมือนวันนี้ดวงของคนวันพุธเนี่ยมันรุนแรงจริงๆอารมณ์มันรุนแรงแต่พอเรารู้ล่วงหน้าเราวางแผนล่วงหน้าแต่เช้าแบบนี้ใช่ไหมมันก็มีโอกาสใช่ไหมที่เราอ่ะจะ สามารถทำให้ หนักเป็นเบาได้ ลดการใช้อารมณ์ได้แล้วก็เหมือนกับว่าเราสามารถที่จะมีสติที่จะคุยกับคนแล้ว มันไปต่อได้ในเรื่องของความรักเรื่องของการงานงั้นคนเกิดวันพุธนะ รู้ว่าวันนี้อารมณ์ร้อนรู้ล่วงหน้าแล้วก็วางแผนแล้วก็สงบสติอารมณ์แล้วมันจะผ่านวันนี้ไปได้แบบมีความสุขพอสมควรคนเกิดพฤหัสบดี วันนี้จะมีการตกปากรับคำจากคนที่มาจากแดนไกลแบบเงียบๆแบบลับๆดังนั้นเรา จะมีการตกลงแบบใครเนี่ยเงียบๆเอาไว้ แม้แต่จะซื้อขายจะวางแผนจะเคลียร์อะไรบางอย่างกัน หรือเป็นเรื่องของการความลับทางการค้าเกี่ยวกับพฤหัสบดีวันนี้นะ ส่วนหนึ่งคือถ้ามีแผนที่จะลงมือไปทำอะไรก็แล้วแต่รั้งรอไว้ รอดูท่าทีไว้ สิ่งที่เราคิดเนี่ยมันทำเงินได้แน่นอนมันสำเร็จได้แน่นอนแต่มันอาจจะไม่ใช่วันนี้ มันอาจจะไม่ใช่ช่วงนี้ มันอาจจะไม่ใช่วันนี้ต้องเอาให้ได้ของเรานี้พระฤหัสบดีนั้นแผนที่คิดดีแล้วรั้งรอเอาไว้ถ้าเกิดจะลงมือทำแบบเงียบๆเป็นความลับจะดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานที่มันบางทีอาจจะมีเราที่ได้สิทธิ์คนเดียวอะ คำมาร้องของคนเป็นร้อยคนเป็น10คนเราจะได้สิทธิ์คนเดียว เราอาจจะได้สิ่งที่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดคนเดียวแต่เราห้ามแพร่งพรายบอกใคร เราอาจจะได้ดีลที่ดีเราอาจจะได้ราคาที่เราอาจจะได้สิ่งที่ดีที่สุดแต่มีเงื่อนไขคือเราต้องเป็นความลับเท่านั้นแล้วจะปลอดภัยและได้สมหวังดังที่เราปรารถนาทุกประการดังนั้นสวัสดีนะอย่าลืมนะมีอะไรเก็บเป็นความลับในวันนี้จะดีที่สุดคนเกิดในวันศุกร์ วันนี้วันศุกร์ได้เงินก้อนวันนี้วันศุกร์ได้เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่และ สามารถที่จะเป็น หลักเป็นมั่นคงได้ว่าเราเนี่ยนะจะมีความมั่นคง มากๆแล้วเราเนี่ยจะมีคนที่อุปถัมภ์ดีคนเป็นผู้หญิงผู้ชายอุปถัมภ์คนเป็นผู้ชายผู้หญิงอุปถัมภ์ดีเหลือเกินนั้นคนเกิดวันศุกร์วันนี้นะขอความช่วยเหลือคนได้ เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ได้เราจะเป็นคนที่เขาเนี่ยนะ ให้ความสำคัญมากที่สุด ถ้าหากว่าเป็นเรื่องของความรักเนี่ยคนที่เป็นคู่รักกันวันนี้นะทำงานทำธุรกิจเก็บเงินนะจะได้เงินก้อนเป็นกอบเป็นกำความรักความสัมพันธ์ดีนั้นคนเกิดวันศุกร์ถือว่าวันนี้โชคดีมากๆคนเกิดวันเสาร์ จะได้ รับ ความรู้สึกสะเทือนใจเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องที่เราจากลาผ่านมาหรือเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นวันก่อนเพราะฉะนั้นวันนี้มันเกิดวันเสาร์เนี่ยจะต้องเดินหน้าไปข้างหน้าเพราะว่าเรื่องที่ผ่านมาหรือคนบางคนคนเกิดวันเสาร์นะคนรักจะหวนคืนมาหรือว่าคนที่เคย มีลูกเล่นทางการเงินการทองนะหวนคืนมาให้มาหาเราเนี่ยไม่สู้จะดีนักนะอาจารย์แนะนำให้หลบเลี่ยงแล้วแนะนำให้เดินไปข้างหน้าจะดีที่สุด ดังนั้น พวกเราจะกลับมาพบกันกับดวงประจำวันเกิดอย่างนี้ แล้วก็ถ้าเมื่อไหร่ที่อาจารย์มีเวลาว่างจะประกาศล่วงหน้าเพื่อเจาะลึกดวงส่วนตัวให้ทีละคนขอให้ทุกคนน่ะมีความสุขความเจริญนะแล้วก็นึกถึงกันอยู่เสมออาจารย์โอมเนี่ยจะอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจและเป็นที่ปรึกษาให้พวกเราเสมอใครอยากตรวจดวงส่วนตัวติดต่อได้ตลอดทั้งวันขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดี